ไอเดียเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเคสการใช้ เอ ไอ ในช่วงเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันที่สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งโลก เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยตามแอดดิกมาฟังกัน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเคยได้ยินประโยคคลาสสิกจากผู้ลงสมัครเลือกตั้งว่าเราจะยืนเคียงข้างคนรุ่นใหม่นะคะ แต่ความจริงเนี่ยกลับไม่ใช่แบบนั้น กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยคุนซางเนี่ยจึงลุกขึ้นมาสร้างนักการเมืองในอุดมคติเพื่อสะท้อนความจริงของสังคมและกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับการเมืองมากขึ้น โดยการใช้ Midjourney นะคะเข้ามาสร้างผู้เข้าชิงคนใหม่ โดยอ้างอิงรูปลักษณ์จากผู้สมัครตัวจริงนะคะผสมกับการออกแบบตามโหงวเฮ้งจีนว่าโหงวเฮ้งแบบไหนเนี่ยเหมาะที่จะเป็นผู้นำที่สุด เช่นลักษณะศีรษะที่ล้านนะคะ แสดงถึงสติปัญญา ริมฝีปากที่บางแสดงถึงการมีวาทศิลป์ จากนั้นได้ใช้ ChatGPT นะคะมาช่วยตั้งชื่อมงคลออกมาเป็นนี่เลยคุณ Chen Shui-Hong คนนี้ ซึ่งเป็นชื่อที่ดูเป็นมิตรและจริงใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสื่อสารกิจกรรมต่างๆนะคะ เหมือนคุณเฉินเนี่ยมีตัวตนเป็นผู้เข้าชิงจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการจับฉลากหมายเลขผู้สมัครหรือการเสนอนโยบายหลักที่สะท้อนถึงปัญหาสังคม รวมถึงช่วยลดช่องว่างระหว่างเจนในโลกการเมืองอีกด้วย แม้ว่าลุงสื่อจะไม่ชนะการเลือกตั้งนะคะ แต่ก็ชนะรางวัล สองพันยี่สิบสี่ Best of Young Pin Design Award in